คือต้องเถิบไปขนาดไหนอะเนี่ย
ต้องแบบ
แบบ
หมดอย่างนี้เลยปะ
แบบ
มาได้เด้อ
แบบแล้วหมดอีกแล้วปะ
เป็นไอดอลล่ะ
เหนื่อยแล้วฉันเอาเสื้อมาวางไว้บนที่นอนทำไมเนี่ย
หน้าผากของพี่เป้กับของพี่โมใครกว้างกว่ากันคะ
แน่นอนว่าต้องเป็นพี่ไม่รู้อะเท่ากันเอาจริงๆหน้าเราเหมือนกันมาก
อันนี้เหรออันนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ
เออ
ตรงนี้ใช่ไหมอุ้ยฉันว่าฉันกว้างกว่า ต้อง
ซีนามอนว่าซีนามอน สี่นิ้วอะ แต่มาวัดหน้าผากทำไมวะ เอาจริงๆคล้ายๆกัน
ไม่รู้เขาถามมา
เอาจริงๆมันแบบคล้ายๆกัน
เฮ้ยมันมี อะไรวะ ตอนเด็กนับอะไรวะหัวเอ้ยหน่วยสิบหมื่นแสนล้าน
เบอร์สี่ อ่า
เคยปะ
เคย
นับเป็นนิ้วอย่างนี้เหรอ หน่วย
หน่วย
สิบ
สิบ
หมื่น
หมื่น
แสน
แสน
นี้เหลืออีกนิดหนึ่ง เป็นเก้าแสนแล้วกันค่ะทางนี้นะคะ
คือต้องเถิบไปขนาดไหนอะเนี่ย
ต้องแบบ
แบบ
หมดอย่างนี้เลยปะ
แบบ
มาได้เด้อ
แบบแล้วหมดอีกแล้วปะ
เป็นไอดอลล่ะ
วัดซีนามอนวัดซีนามอน
Where do you work? Where do you work?
บอกเลยเรา ก็
I work at school. I work at school.
กีมีต้นหน่อยสิ
เล่นอ๋อจริงๆอยู่คอนโดก็เล่นเล่น เล่นแอร์กีตาร์ได้
เล่นตอนไหนวะ เคยเล่นแล้วใช่ไหม
ใช่แอร์กีตาร์อย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะ
อ้าวเปิดมามาทีหนึ่งมันไม่เป็นส่งแล้วเนี่ย
หมดสี่น้ำหมดวัดสี่น้ำหมด ปวดตู่อยู่เวิร์ก
พี่เป้กินข้าวทางไหนครับ
ทางตา
กิน
หน้าผากกว้างความจำดีครับจริงเหรอนี่ก็กว้างนะความจำไม่ค่อยดีเลย
อุ้ย เอากว้างแบบไหนกว้างแบบนี้หรือว่ากว้างแบบนี้อะ
ความกว้างกว้างเขาคืออย่างนี้เลย นี่คือความสูงถูกป่ะ
เออ
กว้างมันต้องอย่างนี้ป่ะ
เอากว้างก็คือความกว้างของหัวดิ
แต่แต่ถ้าหน้าผากกว้างคือ มัน ไม่รู้ ลองวัดดูความยาวจมูกกับหน้าผากเท่ากัน ใช่ เท่าหมดอะ อะไรเนี่ย
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด